ท่านผู้ชมคงทราบว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือสวทุกคนนั้นเวลาเข้าไปทำงานไม่ได้เข้าไปตัวคนเดียวสามารถแต่งตั้งผู้ช่วยและผู้เชี่ยวชาญประจำตำแหน่งได้อีกแปดคนผู้ช่วยนั้นจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผู้เชี่ยวชาญได้รับผลผลตอบแทนตำแหน่ง สองหมื่น บาทผมได้ข้อมูลที่น่าตกใจว่าผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญจำนวนแปดคนกฎหมายกำหนดมาให้ช่วยงานตัวเองนั้นสวสินเงินมีสิทธิ์เลือกผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญได้แค่หนึ่งคนหนึ่งคนเองนะตัวเองเลือกทั้งที่ตัวเองมีสิทธิ์เลือกแปดคนแต่คนพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังคือพรรคภูมิใจไทยเป็นคนกำหนดผู้ช่วยและผู้เชี่ยวชาญให้นอกจากนี้ผู้ช่วยและผู้เชี่ยวชาญเจ็ดคนพอได้เงินเดือนทุกเดือนก็ต้องโอนเงินส่วนใหญ่คืนให้สวเช่นเงินเดือนได้มา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือ สองหมื่น บาทต้องโอนคืนให้ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งก็เป็นเงินได้ของสวอีกทางหนึ่งนี่แหละครับท่านผู้ชมด้วยเหตุนี้เราถึงมีสวห่วยห่วยไร้คุณภาพคุณสมบัติต่ำเตี้ยเรี่ยดินจริยธรรมเท่ากับศูนย์เต็มสภาไปหมด